ไตเสื่อมระดับ4รักษาประคับประคองมา10 กว่าปีแล้วไม่ให้ลงระดับต่อมาก็จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็มีโรคริดสีดวงทวารโรคภูมิแพ้คันตามผิวหนังแล้วก็มาประมาณ2 เดือนนี่มีอาการไอแล้วก็เหนื่อยก็เลยคิดว่าชีวิตนี้มันทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าโรคไตมันทานอาหารอะไรไม่ได้แล้วนะคิดอยากจะไปเกิดใหม่ละลูกก็มาเยี่ยมอยากให้ไปโรงพยาบาลผมก็ว่าไม่ไปหรอกเพราะว่าไปก็ไม่ก็เหมือนเดิมก็เลยไม่ไปคิดถึงว่ามันจะไม่มีผู้วิเศษบ่มารักษาโรคนี้นะเพราะว่าโรคไตเนี่ยมันไม่มียารักษานะครับถ้าคุณเป็นไตเสื่อมแล้ว อย่าไปกินยาสมุนไพรนะครับ ต้องคุมอาหารอย่างเดียวมันผมนี่ถึงจะไม่ได้ฟอกอาทิตย์ก็ได้ข่าวจะมาเข้าโครงการนี้เพื่อท่านผู้มีพลังพิเศษมีควอนตัมมีพลังเหนือจักรวาลและก็สามารถรักษาอย่างไร้ทิศทางนะครับถ้าจิตใจเราศรัทธาและมีความมุ่งมั่นโรคนั้นก็จะหายปกติผมจะไม่ได้นั่งนานขนาดนี้นะครับผมต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องไอแล้วก็มาพักผ่อนวันนี้นั่งได้นานนะครับแต่ว่าผมก็ฝึกและก็อธิษฐานถึงดร.วรรณวิไลทั้งคืนฝึกหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมลองฝึกคำว่าหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกเมื่อคืนไม่ไอนะครับไม่ไอแล้วก็อาการเหนื่อยดีขึ้นนะครับ ผมว่าต้องขอขอบคุณท่านดร.แล้วก็ทีมงานโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่า ไม่มีใครหรอกครับที่จะเอาตัวเองมา วุ่นวายมาดูแล คนป่วยแบบนี้ถ้าจิตใจไม่เป็นกุศลจริงๆให้คนที่มีความทุกข์ทางกายทางใจให้รอดพ้นวิบากกรรมนั้น